หลังจากเราเริ่มดราฟมาได้สักระยะหนึ่งนะครับในผมก็เกิด ปัญหาว่าบางทีดูเส้นแล้วก็ไม่ตรงกับ ความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าใช้เส้นวิธีลากแบบ ลากด้วยตัวเองนะครับ เราก็อาจจะเอาตัวนี้มาประกบที่แบบนะครับ ยกตัวอย่างเนี้ยอย่างนี้นะครับ ก็คือนำรูปเข้ามาไว้ข้างหน้าก่อน Order Font Order แล้วก็ ตอนนี้เขาบอกว่ามาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ เราก็นำภาพมาประกบกับแบบของเรานะครับ จากนั้นเราก็ทำให้เขา ใสนะครับ โดยการกด เครื่องมือทำใสแล้วใสแบบยูนิฟอร์มนะครับแล้วทีนี้ก็มาปรับเปอร์เซ็นต์ให้ มัน จางๆนะครับ พอแบบว่า มองออกว่า เราก็จะเริ่มมองเห็นเส้นนะครับ ที่ผิดครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เรามองไล่ดูไป อย่างนี้นะครับตัว ที่เป็นบิตแมทเนี่ย จริงๆมันก็สังเกตยากเหมือนกันแต่ว่า เราจะมองออกมากกว่า ครับมองดูดีจะเห็นนะครับ ว่าเส้นมันเป็นลักษณะนี้เราก็ ดัดเพิ่มเติมเข้าไป อย่างหูเราก็มาดูเราเห็นนะครับว่าตัวบิตแมทกับตัว เวกเตอร์นี่ไม่ตรงกัน เราก็ จับเขาเลื่อน ให้ตรงกับ แม่แบบนะครับ ตัวแนวสันเงาสันจมูกนะฮะจะเห็นเลยว่า มันมีการ ออกมาอีกนะครับเดี๋ยวปิด snap ก่อนครับ แล้วก็แนวรูจมูกเราเห็นว่าดูแล้ว น่าจะผิดแต่เราต้องเช็คดูให้แน่ใจก่อนว่า เราวางระดับของมันถูกต้องแล้ว วางระดับแนวซ้อนของเขาถูกต้อง อาจจะเลื่อนนิดนึงนะครับต้องเลื่อนใหม่ มาที่ปิดแมทเปิด แล้วก็เลื่อน ตัวนี้สำคัญนะครับเราวิธีเช็คเราก็ใช้เปิดเป็น ยูนิฟอร์มเราก็เริ่มทำให้เขาเข้มขึ้นแล้วก็ดูว่าเราวางแนวถูกไหม ต้องเลื่อนเป็นทางด้านนี้นิดนึง คือการทำลักษณะนี้ถ้าเรามองเส้นออกแล้วเราไม่จำเป็นต้อง ทำการแบบดาบลักษณะนี้นะครับเราจะดู เส้นแล้วเราจะดาบถูก ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ ล็อกเขาตามเดิมนะครับไม่ให้จับ เดี๋ยวต้องเปิดก่อนลืมไป เปิดให้มัน มีชิ้นส่วนแล้วก็มองเห็นทั้งสองอย่าง ปิดเขา ทีนี้ก็มาลองเช็คดูที ยกออกแล้วดูเงานะครับย้อนกลับ แล้วก็ เลื่อนเงาใต้จมูกลงมาตำแหน่งของเขา ลักษณะนี้นะครับ พอเช็ค curve เราจะทำตัวนี้เรามี2 object ซ้อนกันอยู่เราทำแนวนะครับ ปิดไปเลยนะครับนี่ปิดตา เพื่อเห็นว่าจริงๆแล้วแนวไหนของเราที่มันมีปัญหากันแน่นะครับ เส้นดำนะครับเราต้องเอาเส้นนี้ของเรามาผ่านอยู่ข้างล่างนะครับ จะเห็นว่าเราควรจะเพิ่มเส้นที่ตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะเพิ่มรูปนะครับ ก็คือรูปนี้เป็นรูปใสใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเปิดก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำงานกับตัวนี้นะครับ จากนั้นเราทำการ เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ เป็น layer 3นะครับ เราก็นำ ภาพจาก layer 2นะครับ ภาพพิทใหม่จากที่2เรากด Copy แล้วเรามาวางที่ layer 3กดวางนะครับ เราก็จะได้2อันซ้อนกัน แต่ layer 3นี่เราจะไม่ทำไซส์ละ เราจะทำให้มันเขาเห็นแบบเต็มรูปเลยนะครับ โดยการกดตรงนี้ครับ แล้วก็ เลือกคำสั่งใสแล้วก็ กากบาทปิดคำสั่งใสไป เราก็จะได้ตัว Excel แบบเต็มไม่มีตัว นี้มาปิดนะครับ อันนี้เราก็ ปิดแบบใสไปก่อนนะครับ แบบใสอันนี้แบบทึบ ทีนี้เรามาเปิดแบบเส้นเนี้ย เรามาเทียบดูเราจะมองเห็นละ ว่าโอ้โครงเส้นของเราเนี่ย ผิด จากแบบเยอะเลย เราก็มาค่อยๆดูแล้วก็ ค่อยๆดาบไปนะครับ ดาบก็อาจจะมากดที่จุดนี้นะครับ แต่เราต้องปิด ไม่ให้เขามีผลกับการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ ปิดตานี้จะมองเห็นตัวใส เรามองเทียบกับตัวทึบ เราก็จะมองเห็นแนวของเรานะครับ เราก็กด แล้วก็ดาบไป ในส่วนอื่นก็เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้วิธีแบบนี้ ทำ2-3 layer เพื่อเป็นการดู ในกรณีที่เราดูไม่เป็นเราก็ต้องอาศัยพึ่งวิธีแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เรา ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวเส้นผมใช่ไหมครับ เราก็ เปิดเดี๋ยวเปิดตาก่อน เปิดตา layer 3มาดู แนวเส้น นะครับ เราจะมองเห็นละ เราก็ เริ่มดาบ แนวเส้นผมให้ตรงกับตัวจริง สำหรับวาดเสร็จแล้วเราก็สามารถกดเช็คดูได้ว่า ถูกแนวหรือเปล่า นี่นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการดราฟนะครับ